สวัสดีครับผมก็วันนี้ก็กลับมาแล้วเมื่อวานก็เพิ่งปล่อยคลิปไปนะครับเป็นคลิปที่ว่าสอนทำป้ายชื่อจำนวนมากนะครับผม ใครที่ยังไม่ดูนะครับกลับไปดูได้เลย feedback ก็ดีมากนะครับมีน้องๆถามเข้ามาว่ากราฟิกที่ทำยังไงนะครับ ตัวอักษรที่เป็นสีสี วันนี้ผมก็จะ มาบอก เดี๋ยวพูดก่อนเลยว่า ไอ้วิธีนั้นนะครับเขาเรียกว่า Isometric นะครับ Isometric นะครับเป็นมุมมองที่เราสามารถมองได้3ทิศทางนะครับก็คือด้านหน้าด้านข้างและก็ด้านบนนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย อันดับแรกนะครับให้เข้าไปตั้งค่าคีย์บอร์ดนะครับ มาที่ Edit นะครับ Preference นะครับแล้วก็ General นะครับผม แล้วก็ตั้งค่าตามนี้นะครับ9พิกเซลนะครับ แล้วก็ 27.36 นะครับ Corner Radius นะครับ โอเค จากนั้นมาที่นะครับ line segment นะครับเครื่องมือนี้ ที่เป็นขีด จากนั้นกดชิปค้างไว้แล้วก็ลากลงมา ประมาณนี้ จากนั้นก็ให้กด Alternate ค้างไว้ชิปค้างไว้แล้วก็ ลูกศรไปทางขวานะครับ เราจะเห็นว่า มันออกมาแบบนี้ ไอคีย์บอร์ดที่เราเข้าไปตั้งค่าเมื่อกี้นะครับก็คือระยะความห่างของมันนะครับระหว่างเส้นสองเส้นนี้นะครับ โอเคจากนั้นแล้วก็ เอาตัวล่าสุดแล้วก็ไปต่อให้สุดเลยไม่ต้องสุดนะครับ มาสักประมาณหนึ่งก็พอ สักประมาณนี้ก็พอครับ จากนั้นปรับขนาดให้มันหน่อย ให้มันสูงกว่ากระดาษนะครับผม ประมาณนี้โอเคครับ จากนั้นให้มาที่ edit นะครับ copy นะครับ กด copy นะเมื่อกี้แล้วก็วางตำแหน่งเดิมนะครับ จากนั้นมาคลิกขวา แล้วก็ transform นะครับแล้วก็ rotate นะครับ ปรับเป็น60องศานะครับผม แล้วกดโอเคครับ จากนั้นมาที่เดิมนะครับ edit copy แล้วก็วางนะครับ วางตำแหน่งเดิมนะครับ แล้วก็คลิกขวาหนึ่งที transform แล้วก็ reflect นะครับ โอเค เราจะเห็นว่าเราจะได้เส้นกริดมาแล้วนะครับผม จากนั้น ปรับตำแหน่งให้มันหน่อยให้มันอยู่ตรงกลาง โอเค จะอยู่ตรงกลางแล้วนะครับผมจะทำ กรุ๊ปให้มันคลิกขวาแล้วก็กรุ๊ป จากนั้นนะครับเราไม่อยากให้เส้นเนี้ยเส้นที่มันเกินออกมามันอยู่อย่างเงี้ยเยอะๆไปหมดเลย เราก็สร้างอันนี้ขึ้นมา สี่เหลี่ยมขึ้นมาหนึ่ง ให้พอดีกับกระดาษ ไม่พอดีก็ได้แล้วก็เปลี่ยนสีให้มัน ผมใช้เป็นสีน้ำเงินนะครับ แล้วก็คลุมดำทั้งหมด Ctrl A ก็ได้นะครับ เลือกทุกอย่างแล้วก็กด Ctrl แล้วก็เลข7นะครับ ปั๊บ ก็จะเห็นว่า มันเข้ามาอยู่ข้างในแล้วนะครับ ตัวเส้นนะฮะ แล้วก็ปรับสีได้นะ เนี่ยปรับสีได้ปกติเลย สักครู่นะครับ เราลองปรับสีให้มัน โอเค แล้วก็ปรับให้มันเป็นแบบนี้ผมใช้สีน้ำเงินนะครับ ตัวเส้นนี้ก็เป็นสีขาว จะได้แล้ว จากนั้นเรามาเริ่มกันเลยทำตัวหนังสือกัน New Layer ขึ้นมาใหม่นะครับ ผมจะลองทำตัว I ดู มาเริ่มกันเลยนะครับผมอยากให้ตัว I สูง ของหัวมันสูงสัก4ช่องนะครับก็นับลงมา1 2 3 4นะครับแล้วก็ยาวมาอีกสัก5คือจริงๆตอนแรกเราก็ไม่ต้องคิดอะไรมากนะครับเราก็ทำไปก่อน เดี๋ยวเป็นสีกันนะครับ เราลากไปเลยให้มันเป็นตัว I ให้มันดูว่าเป็นตัว I ก็พอนะครับแต่ว่าต้องให้มันตรงกริดนะตรงมุมของกริดมันอ่ะ โอเค เราจะเป็นตัว I ละ แต่ว่าอาจจะดูยังเบี้ยวๆอยู่เราค่อยมาปรับทีนี้เรามาปรับ โดยใช้เครื่องมือตัวนี้นะครับ Direct Selection นะครับ มันมีลูกศรสองแบบนะครับดูดีๆนะครับต้องเป็นตัวที่ทึบนะครับ แล้วมาคลิกตัวนี้คลิกตัว I ตัว I เราจะเห็นเส้นมุมตัวนี้ใช่ปะแล้วก็ดับเบิลคลิกแล้วก็ลากนะครับ ปรับให้มันสมส่วนที่สุดนะครับ อันนี้เราก็ปรับแต่งในตามใจชอบเลย อันนี้มันยาว4ช่อง เพื่อนๆอาจจะไม่รู้ว่ามันเป็น4ช่องยังไงนะเดี๋ยวผมวาดให้ดู ก็ช่องที่1ใช่ปะ ช่องที่2ช่องที่3ช่องที่4นะครับ ข้างบนมันก็ต้องเป็น4ช่องเหมือนกันใช่ปะล่ะ ส่วนตรงนี้ ยังไงมันก็เท่ากันอยู่ละ ตรงนี้ถึงตรงนี้ ใช่ปะล่ะเราดูได้จากเส้นนี้เลย เนี่ย ส่วนตรงนี้ยังไม่เท่านะเราก็ต้องปรับลงมา โอเค ระวังเผลอลงไปคลิกเลื่อนเส้นด้านหลังแบบนี้นะ ระวังดีๆนะครับ ที่ผมไม่ล็อกไว้ก็คือ เพื่อให้เราเห็น Smart Guide นี่ครับ ตัวนี้ Windows แล้วก็View แล้วก็ Smart Guide ตัวนี้นะครับ Smart Guide คืออะไรเดี๋ยวผมลองทำให้ดู เพื่อนๆจะเห็นสีชมพูใช่ไหมครับเส้นสีชมพู เดี๋ยวสักครู่เนี่ยเส้นสีชมพูแบบเนี้ย เนี่ยสีชมพูเนี่ยฮะ Smart Guide เป็นตัวบ่งบอกว่า ตำแหน่งของเรามันตรงกับ Anchor Point ด้านบนหรือเปล่า เนี่ย Anchor อย่างเงี้ย ตรงกันเปล่า ผมเลยไม่ได้ล็อก layer ไอตัวที่ว่าเป็นเส้น grid ไว้นะครับ โอเคต้องระวังหน่อยนะครับ ถ้าเลยออกมาก็ ดูดีๆนะครับ ดูเส้นนี้ประกอบนะครับเส้นนี้ประกอบแล้วก็เส้นนี้ โอเค เดี๋ยวนะ อันนี้มันยาว1 2 3 4อันนี้มันยาว1 2 3 4 5 6ยาวมา6เราต้องลงไปนะครับจริงๆโอเค อันนี้สอนสดนะครับ คือไม่ได้มี สคริปต์ไปก่อนล่วงหน้านะครับ โอเค ก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวขอล็อกไว้ก่อน จะลบไอ้เส้นนี้ออก แล้วลองมาเลื่อนให้มันขึ้นไปอยู่ด้านบนหน่อย เลื่อนก็ต้องดูดีๆนะครับให้มันตรงเส้นด้วยนะ เดี๋ยวสักจุดเป็นหลักนะครับ จุดนี้ก็ได้ จุดนี้เป็นหลักก็ได้ นะครับ โอเค เราได้ตัว i มาละ ต่อไปเราจะทำเงาด้านหลัง เงาทึบมันด้านหลัง ให้เราทำทีละส่วนนะครับ เริ่มจากส่วนบนก่อนได้ ผมอยากให้มันยาวสัก3ปึ๊บ ปึ๊บ3ช่องนะ ดูดีๆมันเป็น3ช่องนะ อุ้ย สีผมเตรียมไว้แล้วนะ ข้างหน้าผมใช้เป็นสีเหลืองตัวนี้ ข้างบนผมใช้เป็นสีตัวนี้ แสงผมให้สาดเข้ามา เป็นแนวนี้นะครับ สาดเข้ามาข้างหน้าเลย เพราะฉะนั้นสีตรงนี้จะเข้มกว่า สีข้างหน้าจะเข้มที่สุดใช่ปะ และจะอ่อนที่สุดนะครับ พูดผิด ต่อกันเลย อันนี้ก็ไป3เหมือนกันนะ เหมือนด้านบน แล้วก็ใส่สีให้มัน ปัญหาเกิดอีกแล้วคือ ไอ้ตัวนี้มันดันมาอยู่ด้านหน้าของไอ้ตัว i จะทำยังไงให้เราคลิกไอ้ตัวนี้นะครับ ไอ้ตัวที่มันอยู่ด้านหน้าเนี่ย กด มันที่ลูกศรตัวนี้นะครับ ลากมันลงไปไว้ข้างหลังตัว i อย่างเงี้ย โอเค หรือจะใช้คีย์ลัดก็ได้นะครับ คลิกตัวนี้ใช่ปะแล้วก็กด Ctrl กดลอลิงก็ได้ ลอลิงก็คือจะเลื่อนขึ้นไปข้างบน บอยมาจะเลื่อนลงมา ประมาณนั้น นะครับ แล้วแต่ถนัดนะครับ ต่อมาด้านข้างนะครับ ทำด้านข้างด้านข้าง ด้านข้างผมก็อยากให้มันยาวสัก3นะ ตรงนี้ปั๊บ โอเค ผมสีมาแล้วก็สีนี้ เหลือแค่ตรงนี้แล้ว นะครับ เสร็จเรียบร้อย นะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับ ถ้ามันดูมันอ้วนไปหน่อยก็ปรับได้ครับ ปรับให้มันลงมาหน่อยมันก็ยืดออกไปให้มันดูสมส่วน นะครับ แต่จำไว้นะว่าเรายืดออกไปเท่าไหร่เรายืดไป2ใช่ปะ ข้างล่างเราต้องยืดไป2นะ ไม่ตายมองไม่เห็นแล้วครับจังหวะนี้ ต้องปิด layer หนึ่งไปก่อน ตอนนี้ก็เลื่อนออกมาเลย อันนี้ก็ลองไปฝึกเล่นกันดูนะครับ การเลื่อนกันอะไรเงี้ย เพราะว่าต้องใช้ ประสบการณ์ด้วยนะครับผม ประมาณนี้ข้างบนเนี่ยเราคอยไปแก้กัน คร่าวๆก็จะประมาณนี้นะครับ การทำ Isometric ตัวหนังสือนะครับ ส่วนวิธีที่จะเปลี่ยนสี ก็เดี๋ยวผมทำให้ดู เปลี่ยนสีคือเราขี้เกียจที่จะมานั่งเปลี่ยนทีละตัวใช่ไหมล่ะ เราก็ใช้ Photoshop ให้เกิดประโยชน์นะครับ โอเคครับเราสร้างมาเรียบร้อย เราก็ เอาตัว i นี้ของเราไปเลย เดี๋ยวผม บอกก่อนแล้วก็ กดชิปค้างไว้ได้นะแบบคลิกที่ใช้ตัวนี้นะ ไอตัวที่เป็นลูกศรธรรมดานะครับ selection tool นะครับกด คลิกแล้วก็ชิปค้างไว้เพื่อเลือกทีละอันทีละอัน ก็จะหมดใช่ปะล่ะสมมติถ้าเราเลือกมาอันเดียวก็จะประมาณเนี้ย ถ้าเราเลือกไม่ครบก็จะได้ประมาณนี้ แต่เราต้องคลิกทุกอัน ชิปค้างไว้ด้วยนะอย่าลืม ก็กด Ctrl C Copy มาเลย ยกข้ามฝั่งได้เลยนะครับ ผมเลือกเป็นพิกเซลนะเมื่อกี้เพราะว่า ไม่ได้ใช้ละเอียดสูงนะครับ ใช้แค่ปรับสีเฉย แล้วก็เฮ้ยลืมบอกไปต้องกด Ctrl U นะครับ ปรับฮิวให้มันนะครับ แล้วก็เลือกปรับ ตามใจชอบ ก็จะประมาณนี้ครับ Isometric ก็จะเห็นว่ามันก็ไม่ได้ยากนะมันแค่เยอะเฉยๆนะ เอาเข้าจริงๆก็ ต้องขอบคุณน้องๆด้วยนะครับที่ถามกันเข้ามา จะได้มีคลิปดีๆออกมาให้เพื่อนๆได้ดูด้วยนะครับใครที่สงสัยอะไรก็สอบถามกันเข้ามาได้นะครับผมอาจจะตอบช้าบ้างนะครับ บางปัญหานะครับก็ไปหาวิธีแก้ให้อยู่บางทีหรือไม่ก็อาจจะไม่ว่างนะครับ แต่ช่วงนี้ปิดเทอมแล้วก็ว่างตอบทุกคำถามนะครับสามารถถามกันเข้ามาได้เลย ไม่ว่าจะเกี่ยวกับ website หรือกราฟิกนะครับถ้าผมตอบได้ผมก็จะช่วยตอบนะครับผม ส่วนใครอยากให้มีเนื้อหาอะไรให้เอามาสอนก็สามารถเสนอกันเข้ามาได้นะครับถ้าผมทำได้ผมจะเอามาสอนนะฮะ โอเคก่อนจากกันก็อย่าลืมสนับสนุนกันนะครับก็อย่าลืมกดติดตามนะครับฝากแชร์ฝากไลค์ด้วยละกันนะครับ ยังไงวันนี้ก็เอาไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนละกันนะครับคลิปต่อไปเจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับผม